โรงเรียนหานโพธิ์พิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษาที่มุ่งเน้นด้านวิชาการเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะนักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่น โดยเฉพาะในกีฬากรีฑา และที่โดดเด่นเป็นสง่า คือกีฬาพุ่งแหลน ความสำเร็จของนักกีฬาพุ่งแหลนจากโรงเรียนหานโพธิ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างหนัก ภายใต้การดูแลของครูนิคมแสงแพง และนายพรชัยคงดำหนิ และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากโรงเรียน โค้ชไม่เพียงแต่สอนเทคนิคการพุ่งแหลนเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังให้นักกีฬามีระเบียบวินัย ความอดทน และน้ำใจนักกีฬา ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ รางวัลและเกียรติยศที่ได้รับเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความพยายามของนักกีฬา และเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนหานโพธิ์พิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลอันดับสองพุ่งแหลนหญิง ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด รางวัลชนะเลิศพุ่งแหลนหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ชบาเกม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศพุ่งแหลนชาย ในการแข่งขันกรีฑาดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิก เยาวชนยุวชนแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศพุ่งแหลนหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติศรีตรังเกม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนและประชาชนจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า โรงเรียนหานโพธิ์พิทยาคม กวาดเหรียญทองจำนวน ห้า เหรียญ เหรียญเงิน สาม เหรียญ และเหรียญทองแดง หก เหรียญ โรงเรียนหานโพธิ์พิทยาคมจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนานักกีฬากรีฑา โดยเฉพาะพุ่งแหลน ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นต่อไป และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนต่อไป